สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็จะมาขายนะคะ จอกกุหลาบนะคะ มาขายจอกกุหลาบ ค่ะ ขายนะคะ นี่นะคะ ดอกละหนึ่งบาทนะคะ ดอกละหนึ่งบาทค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ เอาไว้เลี้ยงในบ่อเลี้ยงปูเลี้ยงหอยนะคะ หรือว่าจะเลี้ยงกุ้งฝอยนะคะ ก็สามารถที่จะสั่งได้นะคะ เรามีจำหน่ายนะคะ ดอกละหนึ่งบาท มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ค่ะสำหรับท่านที่สนใจนะคะ ก็สั่งมาได้เลยนะคะ เราจะคัดดอกสวยๆ ดอกใหญ่ๆให้เลยนะคะ โทรมาที่เบอร์นะคะ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สาม แปด เจ็ด สอง สี่ หรือแอดไลน์มานะคะที่ T O O M underscore K O K นะคะ เพิ่มเพื่อนได้เลยในหมายเลข ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สาม แปด เจ็ด สอง สี่ นะคะ ค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ดอกละหนึ่งบาทนะคะ แจ้งจำนวนมาได้เลยนะคะ ว่าสนใจกี่ดอกนะคะ แล้วก็จะจัดส่งเก็บเงินปลายทางค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ